ธุรกิจน่าลงทุน ปี สองพันยี่สิบสาม ธุรกิจทอถุงมือ ขายไม่เป็นก็ทำได้ วันนี้พามาเยี่ยมบ้านลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรายค่ะ คุณวราคมจากจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเดิมทีคุณวราคมทำธุรกิจเสื้อสกรีนอยู่ แต่ต้องการเพิ่มช่องทางรายได้ เลยมองหาธุรกิจที่น่าลงทุน จนมาเจอกับธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลาย เลยตัดสินใจลงทุนเครื่องทอถุงมือสามเครื่องเลยค่ะ ทำง่ายๆที่บ้านเลย และในช่วงแรกทำการขายถุงมือกลับมาที่ชินะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในอนาคตค่อยต่อยอดทำการตลาดเอง ในคลิปเป็นบรรยากาศทอถุงมือในบ้านคุณวราคมค่ะ สนใจธุรกิจทอถุงมือ ทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ อยากมีธุรกิจติดต่อชินะซัพพลาย